สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอ่าเกาะติด สถานการณ์น้ำเหมือนเดิมนะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสามนะครับผมเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับรับน้ำได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมณวันนี้มีน้ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมการระบายออกไปก็ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ ถ้าคิดเป็นวันนะฮะวันนี้อ่าวันนี้เขาจะระบายออกไปที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันลูกบาศก์เมตรนะครับผม มีน้ำไหลเข้ามาวันนี้นะห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เท่ากับเมื่อวานนะต้องบอกว่าวันนี้ปริมาณน้ำมากกว่านะเมื่อวานมีอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับวันนี้มีน้ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม เขื่อนแห่งนี้ก็ยังรับน้ำได้อยู่ที่สิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะตอนนี้นะที่ยังรับได้อยู่นะถ้าเอาตัวสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรนะไปลบกับสามร้อยห้าสิบสี่นะฮะจะเหลืออยู่ที่สิบเก้าล้านลูกบาศก์นะครับผม ก็ดูนะที่เขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะฮะต้องบอกความเข้าใจนะครับเขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะถ้าเขาจะระบายน้ำออกนะฮะจะต้องมีการสั่งการโดยการยกบานแต่ละบานนะจะไม่มีใครมายกบานโดยพลการได้นะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะฮะ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะที่เขาเปิดบานได้นะเพราะว่าเขามีการสั่งการมาให้ยกบานนะที่เขายกบานนะเขายก จากระดับพื้นปูนไปอยู่ที่ หกเซนนะหกเซนทั้งหมดหกบานนะ นะครับประมาณนี้ถ้าหกเซนหกบานนะมันจะรวมได้เป็นอยู่ที่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะบานหน้านะ ส่วนไอ้บานหลังก็เหมือนกันนะครับผมก็ยกเท่ากันนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้อีกทีนะครับผม ครับเพื่อนๆนี่ผมก็มาพาเพื่อนๆมาดูบนสปริงสปริงเวย์นะนะผมให้ดูกราฟนะครับตอนนี้ระดับน้ำก็ได้ท่วมมาถึง ขีดขาวที่ ระดับตรงนู้นนะ เมื่อตอนปีห้าสามนะตอนนี้ระดับน้ำนะตอนนี้เท่ากันเลยนะครับผมต้องบอกว่าระดับน้ำณวันนี้มีอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม ครับ ก็ดูนะมวลน้ำแห่งนี้นะ การระบายก็ระบายไปไปไปห้าช่องทางเหมือนเดิมนะเขาก็ระบายออกไปเรื่อยๆนะเขาจะยกบานไปอยู่ที่หกเซนนะ อ่าจากระดับพื้น พื้นปูนนะฮะพื้นปูนนะเขายกบานไปถึงหกเซนนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเพื่อนๆ ครับยกไปทั้งหมดห้าบานนะการระบายออกไปก็ เอ่อยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับบานหน้าก็ระบายไปเหมือนเดิมนะฮะก็คือสิบลูกบาศก์เมตรบานหลังก็สิบลูกบาศก์เมตรนะฮะก็รวมกันก็ได้ อยู่ที่ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ ถ้าคิดเป็นวันก็วันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันลูกบาศก์เมตรนะครับที่ระบายน้ำออกไปจากเขื่อนแห่งนี้นะ ระบายเท่ากับเมื่อวานนะเมื่อวานนี้นะแต่วันนี้มีน้ำเพิ่มขึ้นมานะ มีน้ำไหลเข้ามาในเขื่อนแห่งนี้ฮะห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้อีกทีนะครับผม นี่ฮะผมจะให้ดูประตูระบายนะเขาก็ระบายออกไปห้าบานนะทั้งหมดห้าบานนะ ถามว่าทำไมต้องมีการระบายนะฮะก็น้ำที่มันเติมเข้ามาในเขื่อนนะฮะมันเยอะนะเขาต้องมีการระบายออกไปนะ แต่ ที่มีการยกบานนะเพื่อนๆ เขามีคำสั่งให้ยกบานนะฮะเขาไม่ได้เปิดบานโดยพลการนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนนะฮะการจะยกประตูบานน้ำออกนะฮะเขามีคำสั่งจากหน่วยงานราชการหรือผู้ว่านะหรือว่าทางเขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะเขาจะต้อง มีการ ต้องบอกว่าเป็นหนังสือนะฮะมีการเปิด ประตูระบายน้ำออกไปนะไม่ไม่ใช่ว่าจะมาการเปิดมั่วซั่วนะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับผมการยกสปริงเวย์หรือหรือว่ายกบานน้ำนะ หน่วยงานนะฮะหรือว่าหัวหน้าเขาต้องสั่งการนะครับ คนอื่นเขาไม่ได้มาเปิดกันง่ายๆโดยพลการนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไอ้นี้ผมบอกให้ฟังเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆที่ผมพาเพื่อนๆมาดูบนกลางสะพานนะเนี่ยเขาก็ระบายวันนี้ก็ระบายไปห้าช่องทางเหมือนเดิมนะ เขาระบายไปห้าช่องทางเหมือนเดิม ยกห้าบานนะถ้าไม่มีพายุเข้ามานะผมว่าน่าจะมีการปิด ปิดประตูแล้วล่ะครับผมแต่ต้องบอกว่าเขื่อนนี้ยังรับได้อยู่ที่สิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรอยู่นะครับผมณตอนนี้นะ ก็รอดูกันยาวๆนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่ผมพาเพื่อนๆมาดูที่สปริงเวย์นะหรือว่าประตูระบายน้ำออกนะครับผมวันนี้ก็เปิดห้าบานเหมือนเดิมนะครับ ครับผมต้องบอกเลยครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสามนะครับผม ในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้มีน้ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมการระบายออกไปก็อยู่ที่ยี่สิบลูก ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผมคิดเป็นวันก็ หนึ่งล้าน เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันลูกบาศก์เมตรนะครับที่ระบายออกไปนะครับแต่ละวันนะ ก็ถามว่าทำไมเขื่อนแห่งนี้ทำไมถึงระบายน้ำออกไปนะครับผมเพราะว่าเขื่อนลำตะคองแห่งนี้ยังรับน้ำได้ อีกสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมก็ยังเหลือไม่มากนะถามว่าทำ ต้องระบายนะถ้าไม่ระบายนะน้ำมันจะล้นสปริงเวย์นะถ้ามันล้นสปริงเวย์เมื่อไหร่นะการควบคุมนะจะควบคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะน้ำมันไหลออกจากบานทันทีเลยนะแต่แต่ถ้ามีการยกบานขึ้นมาเนี่ย เขาก็ยังคุมได้นะว่าวันหนึ่งน้ำจะออกเท่าไหร่เขาคุมได้นะครับแต่ถ้าน้ำมันท่วมสปริงเวย์หรือท่วมบานนะคุมไม่ได้เลยครับความเสียหายมันก็จะมากกว่ากว่าณตอนนี้นะครับผมเพราะว่าการ ทางนี้เขาก็บอกมานะยกบานดีกว่าให้น้ำมันท่วมสปริงเวย์นะเขาก็ไม่เสี่ยงที่จะให้น้ำมันท่วมมากกว่าเก่านะ ก็ทำความเข้าใจส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงระบายถ้าไม่ระบายนะเขื่อนมันก็ จะรับน้ำได้มาก มากกว่าแล้วมันน้ำมันก็จะท่วมสปริงเวย์นะเพื่อนๆ ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาพูดมานะก็ระบายไปส่วนหนึ่งนะแต่การระบายส่วนนี้มันก็จะมีผลกระทบ ปลายน้ำไหมมันก็มีมั่งแหละแต่มันก็ยังดีกว่าที่น้ำท่วมสปริงเวย์นะถ้าน้ำท่วมสปริงเวย์นะคุมอะไรไม่ได้นะฮะอันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับเพื่อนๆก็ดูกันยาวๆนะผมมาเกาะติดสถานการณ์น้ำให้ฟังนะครับผมที่เขื่อนลำตะคองนะครับผม ครับเพื่อนๆนี่ก็ผมพาเพื่อนๆมาดูอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้เนาะ ครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเลยนะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสามนะครับผมเขื่อนลำตะคองแห่งนี้รับน้ำได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมณวันนี้มีน้ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมการระบายออกไปก็อยู่ที่ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผม อ่าการระบายออกไปนะฮะก็คือถ้าคิดเป็นวันก็วันละหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันลูกบาศก์เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับมีน้ำไหลเข้ามาในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะวันนี้นะก็คือห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม ดูนะฮะอ่าแล้วครับถามว่าทำไมต้องมีการระบายนะต้องบอกเลยครับ ถ้าน้ำมันท่วมสปริงเวย์เมื่อไหร่นะการควบคุมน้ำจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะเพราะน้ำมันจะล้นบานออกไปนะฮะมันจะล้นบานออกไปเรื่อยๆนะควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะแต่ถ้ามีการระบายออกไปส่วนหนึ่งนะมันจะคุมได้นะว่าวันหนึ่งเขาจะปล่อยน้ำไปที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ต้องทำความเข้าใจเลยนะอ่ะอีกส่วนหนึ่งนะถามว่า ไปปล่อยน้ำโดยพลการหรือเปล่าไม่ได้ปล่อยโดยพลการนะถ้าเขาจะปล่อยน้ำแต่ละบานนะทุกอย่างต้องมีการสั่งการจากหัวหน้าหรือว่าผู้ว่านะเขาจะสั่งการให้ยกน้ำไปอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ต้องทำความเข้าใจเลยนะการยกประตูระบายน้ำหรือว่าสปริงเวย์นะต้องเป็นหน่วยราชการที่เขาทำนะที่เขายกอ่ะเขาก็ยกโดยตาม ที่เขาสั่งนะครับผมเพื่อนๆอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับผม ก็เนี้ยก็ให้ดูสถานการณ์น้ำนะวันนี้นะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสามนะผมก็จะมาเกาะติดเรื่อยๆนะทุกๆวันนะฮะว่าระดับน้ำจะอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่า เขื่อนน่ะเขาจะปิดประตูระบายอีกเมื่อไหร่นะผมก็จะแจ้งให้ทราบไปเป็นระยะระยะนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับก็วันนี้ก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับผมแล้วผมก็จะ มาทำคลิปใหม่ๆเสนอให้ทุกๆวันได้รับได้รับชมรับฟังนะครับผม ก็ขอตัวนะครับผมสวัสดีครับผมบายแล้วเจอกัน